สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องด่วนที่ต้องมาเจาะลึกกันนะครับ เป็นสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่า เอ่อ ค่อนข้างตึงเครียดเลยทีเดียว
ใช่ครับ ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากแถลงการณ์ของทีมโฆษกกองทัพบกไทยเลย แล้วก็มีรายงานจากทางเพจของกองทัพภาคที่ สอง ด้วย
อืม
จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยมันมาจากการโจมตีที่เอ่อส่งผลกระทบกับพลเรือนไทยโดยตรงเลยครับ
ค่ะ
งั้นเรามาค่อยๆ ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วมีการตอบสนองยังไงจากข้อมูลที่เราได้รับมานี่แหละครับ
ได้เลยค่ะ
คือเรื่องมันเริ่มตอนเช้าเลยครับ ประมาณ ศูนย์เก้าจุดสี่ศูนย์ น เกือบเกือบสิบโมงของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ค่ะ
มีรายงานว่าจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับจำนวน สอง นัดเลย ถูกยิงมาจากฝั่งกัมพูชา
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด สองนัดนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันเข้ามาตกในพื้นที่ชุมชนเลยนะ บริเวณศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดน ที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์
ตกในพื้นที่ชุมชนเลยเหรอคะ ไม่ใช่พื้นที่ทหาร
คือมีราษฎรไทยเราเนี่ยบาดเจ็บไป สาม ราย
โอ้โห สามรายเลยนะคะ
ครับ แล้วก็แน่นอนว่าพอเกิดเหตุแบบนี้ทางการก็ต้องรีบดำเนินการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงทันทีเลยครับ เรียกว่าด่วนที่สุด
ค่ะ ก็คงต้องเอาความปลอดภัยของประชาชนไว้ก่อน เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย
ถูกต้องครับ แล้วจากนั้นไม่นานเลยนะ กองทัพบกไทยก็ออกแถลงการณ์มา
อืม
ประณามการกระทำครั้งนี้แบบต้องบอกว่ารุนแรงมาก
ใช้คำว่าอะไรคะ พอจะจำได้ไหม
ใช้คำว่าการกระทำอันรุนแรงและไร้มนุษยธรรมเลยครับ
โอ้โห ไร้มนุษยธรรมนี้ถือว่าเป็นคำที่แรงมากนะคะสำหรับแถลงการทางการทหาร
แรงมากครับ การใช้คำนี้มันสะท้อนท่าทีที่แข็งกร้าวมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือมันชัดเจนว่ารับไม่ได้เลยกับการกระทำที่กระทบพลเรือนแบบนี้ แล้วที่น่าสนใจคือ ในแถลงการไม่ได้มีแค่การประณามนะคะ
อ๋อ มีอะไรอีกครับ
เขาระบุด้วยว่ากำลังติดตามประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็เตรียมใช้คำว่ามาตรการรองรับ
มาตรการรองรับ อืม อันนี้เหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ
ก็ก็ตีความได้แบบนั้นนะคะ คือมันไม่ใช่แค่พูดประนามแล้วจบไป แต่เหมือนบอกว่าเราพร้อมนะ ถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้
นั่นสิครับ แล้วมันก็ก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ ตรงนี้แหละที่เรื่องมันเข้มข้นขึ้นแบบพรวดพลาดเลย
เกิดอะไรขึ้นต่อคะ
มีรายงานตามมาว่าทางผู้บัญชาการทหารอากาศหรือผบทอเนี่ยสั่งการด่วนเลยครับ
ค่ะ
ให้เครื่องบินขับไล่ F-16 ครับจำนวนเอ่อ หก ลำ
หกลำเลยเหรอคะ
ใช่ครับ Fสิบหก หก ลำ ขึ้นบินทันที มุ่งหน้าไปที่พื้นที่ปะทะเลย บริเวณช่องอานม้า อำเภอน้ำยืนที่อุบลราชธานี
โอ้ F สิบหก หกลำนี้ถือว่าเป็นการตอบสนองทางอากาศที่ที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เร็วมากด้วย
ใหญ่และเร็วมากครับ ชัดเจนเลยว่าระดับการตอบโต้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การปะทะตามแนวชายแดนธรรมดาแล้ว
แล้วแล้ว F สิบหก ไปทำอะไรคะ มีรายงานต่อไหม
โจมตีเป้าหมายในฝั่งกัมพูชาไปแล้วเรียบร้อย
โจมตีไปแล้วเป้าหมายคืออะไรคะ พอจะทราบไหม
ตามรายงานที่เพจกองทัพภาคที่ สอง เขาบอกนะครับ เป้าหมายที่ถูกทำลายไปคือ กองบัญชาการกองพลน้อยสนับสนุนที่ แปด บกพลน้อย สสนแปด
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกที่คือกองบัญชาการกองพลน้อยสนับสนุนที่ เก้า ของกัมพูชา
บกพลน้อย สสนเก้าด้วย เป็นหน่วยสนับสนุนทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ หน่วยพลน้อยสนับสนุนหรือพลสนเนี่ย มันน่าสนใจนะ คือหน้าที่หลักๆ เขาคือส่งกำลังบำรุง สนับสนุนการรบ เป็นหน่วยบัญชาการไม่ใช่หน่วยรบที่อยู่แนวหน้าเลยตรง
อืม หมายความว่าการเลือกเป้าหมายนี้มันมันมีความหมายพิเศษหรือเปล่าครับ
ก็น่าคิดนะครับ การที่เลือกโจมตีไปที่บกหรือกองบัญชาการของหน่วยสนับสนุนแบบนี้
ค่ะ
มันอาจจะอาจจะมองได้ว่าเป็นการพยายามจะตัดเอ่อขีดความสามารถในการบัญชาการหรือการส่งกำลังบำรุงของเขาหรือเปล่าคะ มากกว่าที่จะไปปะทะกับหน่วยที่ยิงจรวดมาโดยตรง
อ๋อ เป็นไปได้ครับ คือเหมือนกับว่ามุ่งไปที่เป้าหมายทางยุทธศาสตร์เพื่อลดศักยภาพเขาในระยะยาว
ใช่ค่ะ ลดความสามารถในการปฏิบัติการต่อเนื่องของเขาไปเลย ถือว่าเป็นการตอบโต้ที่เอ่อทั้งเร็ว ทั้งแรงแล้วก็มุ่งเป้าไปที่ศูนย์กลางการสนับสนุนเลยนะคะ
ครับผม สรุปภาพรวมอีกทีนะครับ ก็คือเริ่มจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีพลเรือนไทยที่สุรินทร์มีคนเจ็บ
ค่ะ
กองทัพบกประณามแรงมากว่าไร้มนุษยธรรม มีการอพยพคน
เตรียมมาตรการรองรับด้วย
ใช่ แล้วก็ยกระดับเลยพบทอสั่ง Fสิบหก หก ลำ ขึ้นบินไปโจมตีบคพลน้อย สสนแปด กับ เก้า ของกัมพูชาที่อุบล
ค่ะ
ครบถ้วนเลย
แล้วทั้งหมดนี้มันมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ครับ เราควรจะมองเรื่องนี้ยังไงต่อดี
คือจากข้อมูลทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาเนี่ยนะฮะ มันชี้ให้เห็นภาพการยกระดับความขัดแย้งที่แบบว่าเร็วมาก แล้วก็รุนแรงมากอย่างที่บอกไป
ค่ะ
จากเหตุการณ์กระทบพลเรือนกลายเป็นปฏิบัติการทางอากาศเลย
ใช่ค่ะ ปกติเรื่องกระทบพลเรือนแบบนี้อาจจะจบที่การประท้วงทางการทูต หรือการปะทะเล็กๆ น้อยๆ ตามแนวชายแดน แต่นี่คือใช้ F สิบหก โจมตีเป้าหมายที่เป็นบกเลย
อืม
เรื่องนี้มันเลยทิ้ง ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้เหมือนกันนะคะ
คำถามที่ว่าคืออะไรครับ
ก็คือหลังจากที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยแสดงท่าทีตอบโต้อย่างรุนแรงฉับพลัน ด้วยปฏิบัติการทางอากาศแบบนี้ไปแล้ว
ครับ
สเต็ปต่อไปคืออะไร อะไรคือสิ่งที่เราต้องจับตาดูหลังจากนี้ แนวทางการบริหารจัดการสถานการณ์ เพื่อจะคลี่คลายลดความตึงเครียดหลังจากนี้ลงเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหน
อืม
โดยเฉพาะที่กองทัพบกบอกไว้เองว่าจะมีการเตรียมมาตรการรองรับต่อไปอีก อันนี้น่าคิดมากค่ะ
ครับ ก็คือต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยว่า สถานการณ์หลังจากเนี้ยจะพัฒนาไปทางไหนต่อนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ